สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่รับรู้รับทราบข้อมูลต่างๆนะภายในวัดวาต่างๆหรือสถานต่างๆสถานลานบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
ค่ะน้องจิ๊บนพเก้านะคะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะก็ดีที่ตรงหน้าลานพระธาตุพนมนะคะ
ครับ
วรมหาวิหารนะคะ วันนี้ก็มีพิธีเจิมทองคำนะคะ
ใช่ครับ
น้ำหนัก ห้าจุดเจ็ด
ใช่
กิโลกรัมนะคะ ความสูง สี่สิบห้าเซนติเมตร สิบแปด นิ้วนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็มีพิธีเจิมทองนะคะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะมีพิธีเจิมทองคำนะครับ สร้างองค์พระธาตุทองคำจำลองนะครับให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่จะมากราบไหว้หรือบูชากันนะ วัดวัดพระธาตุแห่งนี้เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากมายและสาธุชนคนใจบุญทุกท่านที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดก็มากราบไหว้กันน้องจิ๊บนะ
ค่ะไม่มีใครไม่เคยมานะคะ พระธาตุพนมนะคะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ที่ชาวพระธาตุพนมเนี่ยค่ะต่างได้กราบเคารพศรัทธาและกราบไหว้แล้วไม่ว่าใครๆก็ต้องมาที่พระธาตุพนมนะคะ ค่ะพิธีเจิมทองนะคะ เดี๋ยวน้องจิ๊บกับพี่สกลนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมพิธีเจิมทองค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับเดี๋ยวตามผมกับน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายใน ลานพระธาตุแห่งนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับขอเชิญนะครับท่านผู้ชมนะครับครับขอเชิญนะครับ
ไปเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชน ทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ พวกเรา ประธานอุปถัมภ์จัดสร้าง พร้อมกับพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ได้มาร่วม กันทำพิธีเจิมทองคำก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเรา พุทธศาสนิกชนในวันนี้วันที่จะเจิมทองในวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง การจัดสร้างพระธาตุพนมทองคำธรรมภาพ รวมทั้ง บริษัท ที เอ ซี ที่ปรึกษาบัญชีและกฎหมายจำกัด ได้มาเป็นประธานอุปถัมภ์ การจัดสร้างพระธาตุพนมทองคำจำลอง ตัวองค์พระธาตุพนมทองคำนั้นหนัก ห้าจุดเจ็ด กิโลกรัม และ รอบล้อมด้วยกำแพงแก้ว อีก กรัมรวมทองคำทั้งสิ้น เจ็ด กิโลกรัม ซึ่งตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้ทำการขอใบอนุญาตจัดสร้าง จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพวรมุนีเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ ลำดับต่อมาก็ได้มีพิธี หรือขั้นตอนในการ จัดสร้างติดต่อกับทางโรงหล่อ เพื่อจะหล่อองค์พระธาตุทองคำเป็นลำดับมา ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้มีพิธี บวงสรวงเปิดฤกษ์ ในการจัดสร้างพระธาตุพนมทองคำ จำลอง ต่อมาวันนี้เป็นวันมงคลอีกวัน ที่เราชาวพุทธศาสนิกชน จะได้ร่วมกัน ทำพิธีเจิมทอง หรือเจิมทองคำ เพื่อจะนำทองคำที่ พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วประเทศ ที่ได้ร่วมใจกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นปัจจัย ทองคำ หรือทรัพย์สินส่วนตัวอื่นๆที่เป็นทองคำ ได้นำมา ร่วมเจิมทองเพื่อจะนำทองคำเหล่านี้ ไปหล่อหรือจะสร้างพระธาตุพนมทองคำองค์จริงวันนี้วันที่สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้มีประชาชนมากหน้าหลายตา ที่ได้มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้ในอนาคตจะเป็นขั้นตอนในการหล่อจริง ซึ่งการหล่อจริงนั้นนะก็ยังต้องอาศัย ศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนที่จะได้ร่วมกันมาบริจาคร่วมบุญ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยหรือทองคำ เพื่อจะจัดสร้าง องค์พระธาตุพนมทองคำจำลองประติมากรรมในครั้งนี้หรือซึ่งเกี่ยวกับองค์พระธาตุพนมทองคำในครั้งนี้ นะมีการแกะสลักลวดลายเสมือนองค์จริงทุกประการประณีตวิจิตรมาก เพราะฉะนั้นแล้วอาตมาภาพในนาม ตัวแทนวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารขอเรียนเชิญญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มีจิตศรัทธา อยากจะ ถวายทองคำเพื่อสร้างพระธาตุพนมทองคำเปรียบเสมือนเจดีย์หนึ่งองค์จะนำไว้ ไปบรรจุภายในพระธาตุพนมองค์จริง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา บุญกุศลครั้งนี้ยิ่งใหญ่นักก็อยากจะขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านได้มาร่วมกันทำบุญใหญ่ในครั้งนี้เจริญพร